อ่า มา นี่ดู อันดับที่สามที่มูลค่าเยอะสุดตอนนี้กองกลางตัวรับเนี่ยชูอาเมนี่แปดสิบห้าล้าน ยูโรตอนนี้ไม่ได้แน่นอนแมนยูซื้อไม่ได้ อันดับที่สี่เอนโซเฟอร์นันเดส แปดสิบล้านยูโรก็ซื้อไม่ได้แล้วเชลซีไม่ขายล็อกเอนโซ ขายก็โง่แล้ว หรือจะขาย อันดับห้ามอยเซสไกเซโดแพงไปซื้อไม่ไหวผมว่านะ คือไกเซโดอ่ะคือหลายทีมแบบถอยแล้วทั้งลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเนี่ยมีข่าวกับไกเซโดหมด แต่ว่าเจอไบรตันก็ไปไม่ยอมขายสักที ต้องได้ค่าตัวที่ไบรตันต้องการนะคือประเมินที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโรแต่ไบรตันไม่ขายเจ็ดสิบห้าล้านยูโรนะครับ คนที่หกโจชัวคิมมิกนะครับโจชัวคิมมิกเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้อายุยี่สิบแปดปีแล้วนะแต่ว่า มูลค่าเขาไม่ลดเลยอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโรนะครับสำหรับ โจชัวคิมมิก อันดับที่เจ็ดเนี่ยคิมมิกไม่น่าบาเยิร์นไม่น่าปล่อยแล้วไม่ยอมปล่อย ถ้าไม่ได้ราคาตามต้องการแล้วก็แมนยูไม่น่าจะซื้อไหวตอนนี้ บูโน่กิมาไลครับผมบูโน่กิมาไลก็นิวคาสเซิลไม่ปล่อยแน่นอน นะ อันดับที่แปดมานูเอลอูกาเต้เนี่ยของเปเชนะครับ ผ่านอันดับที่เก้าซานโดโตนารีเพิ่งย้ายไปนิวคาสเซิลผ่าน อันดับที่สิบนะครับอามาดูโอนาน่าของ ของเอเวอร์ตันเนี่ยคนนี้ โอนาน่า สิบเนี่ยโอนาน่าของเอเวอร์ตัน โอนาน่าของเอเวอร์ตันเนี่ยน่าสนอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วแล้วก็มันเล่น เล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วโอเคเลยนะโอนาน่านะ แต่ว่ามันก็มีจังหวะที่เฟ้อฟ้าบ้างแต่ถือว่าสามารถพัฒนาได้ แต่เขา ผมว่าผมไม่ได้ดูเขาเต็มแมตช์บ่อยอะสำหรับโอนาน่าแต่ว่า แต่แต่ที่ดูก็คือ คือมีปัญหาเรื่องการออกบอลนะแล้วก็ฟาวแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ จังหวะฟาวฟาวโง่ๆอะเออเขาเรียกฟาวโง่ๆใช่ไหม คือฟาวฟาวแบบเฟ้อฟ้านะโอนาน่านะแต่ว่าเรื่องพละกำลังอะไรโอเคเลย มีแววมีแววสามารถพัฒนาต่อได้สำหรับโอนาน่า ค่าตัวก็สี่สิบห้าล้านยูโร สำหรับอายุยี่สิบเอ็ดก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าจะเบนเข็มไปที่แต่เอเวอร์ตัน ถ้าซื้อตัวในพรีเมียร์ลีกอ่ะมันไม่ได้ราคาที่ ที่ที่ถูกนะก็ต้องผ่านไปก่อน อันดับที่สิบเอ็ดฟาบินโญนะครับล่าสุดก็มีข่าวจะย้ายไปอัลอิติฮัดนะครับของซาอุดิอาระเบีย อันดับที่สิบสองมาตินซูเบเมนี่ ซูบิเมนี่ของเรอัลโซซิดัดนะครับคนนี้ ฤดูกาลไหนวะฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่าที่แมนยูเจอโซซิดัดนะเขาเล่นดีนะไอซูบีเมนดี้เนี่ย เล่นดีอยู่เล่นอยู่เล่นดีเล่นดี อายุยี่สิบสี่ปีด้วยนะตอนนี้ ก็วัยกำลัง กำลังเริ่มจะพีคเลย นักเตะสเปนนะครับ ผมไม่เคยดูเขาเล่นอะไรเท่าไหร่คนเนี้ยซูบีเมนดี้นะก็เลยบอกไม่ได้นะครับ อันดับที่สิบสามอิสมาเอลเบนเนเซอร์ของ เอซีมิลานนะ เบนเนเซอร์นะครับ อายุยี่สิบห้านะ สิบสี่เจ้าปริญญาของฟูแลมก็น่าสนแต่ว่าฟูแลมเพิ่งซื้อมาฤดูกาลที่แล้วแล้วก็อายุเยอะแล้ว สิบห้านี่เงียบไปเลยนะรูเบนเนเวสย้ายไปเรียบร้อยแล้วย้ายไปทีมอื่นแล้ว แมนยูมีข่าวตั้งนานโอ้โห อันดับที่สิบหกโรบอตก้าโรบอตก้าเล่นดีนะ เนี่ยโรบอตก้าเนี่ยก็น่าสนเหมือนกันแต่ปัญหาคือยี่สิบแปดแล้วถ้าต้องการแบบ อนาคตเนี่ยก็ไม่ได้แล้วสำหรับโรบอตก้านะครับอันดับที่สิบเจ็ดคาเซมิโร่ครับผมอายุสามสิบเอ็ดแล้วแต่ว่า มูลค่าของคาเซมิโร่เนี่ยอยู่อันดับที่สิบเจ็ดเลยนะ สี่สิบล้านยูโร อันดับที่สิบแปดชิคดูกุเร่นะครับผม สิบเก้าเอสันอาวาเลส เอสันอาวาเลสนะอีกคนหนึ่ง กลางรับทีมชาติเม็กซิโกเอสันอาวาเลส ก็ผมดูแล้วคือกลางรับเนี่ยมันหายากจริงที่จะราคา ถูกแล้วก็ดีนะต้องดูกันยาวๆเพราะว่าตำแหน่งกลางรับเนี่ยมันไม่ใช่แบบเหมือนกองหน้าที่แบบ ที่ดูสถิติยิงประตูได้แล้วก็จะรู้นะเราต้องไปดูสไตล์การเล่นของเขาสถิติหลายอย่าง การตัดบอลการออกบอลการวิ่งการอะไรของเขานะมีเยอะนะเราต้องใช้เวลาในการเจาะนะ อีกคนนึงก็ลาเวียนะที่มี ของเซาท์แฮมป์ตันนะโรเมโอลาเวียนะของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่มีแววนะครับแล้วก็อายุยังน้อยเพิ่งสิบเก้าปี โรเมโอลาเวีย ก็จะประมาณนี้สำหรับการคุยเรื่องตำแหน่งกองกลางตัวรับของเรา